อาจไม่เคยได้ถาม อาจจะยังไม่รู้ แต่ถ้าถามครูและคุณจะรู้จะเข้าใจ อาจไม่เคยได้ถาม หรืออาจจะยังไม่เห็น สิ่งที่ครูเป็นก็อยากให้คุณได้เข้าใจ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการถ้าถามครูนะ หรือ Kru Thai Dialogue นะครับ รายการที่จะชวนพวกเรานะครับ ไปพูดคุยกับคุณครูในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา หรืออาจจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ที่ เรายังไม่เคยมีใครถามคุณครูมาก่อนนะครับ กับผมครูนัทเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตอนพิเศษนะครับ ที่เราจะไปพูดคุยกับคุณครูที่สอนอยู่ในโรงเรียนเฉพาะทางนะครับ อย่างที่ผ่านมาเราได้ไปพูดคุยกับโรงเรียนที่เน้นวิทยาศาสตร์นะครับ หรือโรงเรียนอาชีวะ และในวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกับคุณครูที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางทางด้านศิลปวัฒนธรรมไทยกันบ้างนะครับ นี่ก็คือคุณครูจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณครูสองท่านครับ ท่านหนึ่งมาจากกรุงเทพมหานครและอีกท่านหนึ่งมาจากจังหวัดลพบุรีนะครับเรามาพบกับทั้งสองท่านกันเลยดีกว่านะครับ ท่านแรกนะครับ ขอเรียนเชิญดร.สุรัตน์จงดานะครับ ผู้ช่วยอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กรุงเทพมหานครครับ หรืออาจารย์กุ๊กไก่ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ต้องขออภัย มือหนึ่งถือโทรศัพท์มือถือ
โอ้ไม่มีปัญหาเลยครับ ขอบคุณมาก
ครับครับสวัสดี
ทราบว่าวันนี้อาจารย์ยุ่งมากนะครับ ขอบคุณมากๆที่สละเวลามาพูดคุยกับเรานะครับผม
ยุ่งครับ ครับผม
และอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็คือคุณครูบุชนะครับ หรือครูภูกิจภาสุนันท์นะครับเป็นคุณครูประจำวิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรีครับ สวัสดีครับครูบุช
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ ก็ ขอบคุณทั้งครูบุชและครูไก่มากๆนะครับ ที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ ทราบว่าทั้งสองท่านเป็นอาจารย์ลูกศิษย์กันด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ครับ
โอ้โห หน้าตาไม่ห่างกันเลยนะครับ
คิดถึงนะครับ คิดถึงนะครับครูไก่ <laughs> ไม่ได้เจอ
<laughs>
ขับรถมาเลยตอนนี้อยู่อยุธยา
โอ้
ครับ
สอนบ่ายสอนบ่ายสอนครับ
ครับ
<laughs> ขออนุญาตเริ่มคำถามแรกเลยดีกว่า ผมว่ามีคนอีกหลายคนที่ยังมีความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับวิทยาลัยนาฏศิลป์ยังไม่ครบค่อยครบถ้วนเท่าไหร่เลยอยาก ขอเชิญ ผู้อาวุโสก่อนดีกว่านะครับ อาจารย์ไก่ครับรบกวนแนะนำให้เราทราบนิดนึงครับ
ได้ครับ
ถึงประวัติความเป็นมาสั้นๆ เกี่ยวกับวิทยาลัยนาฏศิลป์รวมทั้งนักเรียนที่เข้ามาเรียนที่แห่งนี้ด้วยครับเชิญครับ
นะครับวิทยาลัยนาฏศิลป์นะครับก็ก่อตั้งมาเนี่ยเวลาปีนี้ก็ประมาณ87ปีแล้วนะครับ87ปีตั้งแต่ปี 2477 นะฮะเดี๋ยวบวกลบดูก็แล้วกันประมาณ 87-88 ปีนะครับซึ่งวิทยาลัยนาฏศิลป์เนี่ยเป็นการก่อตั้งใหม่โดยคณะ
ครับ
รัฐบาลหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองนะฮะจริงๆเราตั้งพฤษภาคมนะครับแล้วก็ธรรมศาสตร์ตั้งมิถุนายนต่อกันเลยโดยคณะรัฐบาลใหม่เนี่ยแต่วิทยาลัยนาฏศิลป์เนี่ยเป็นการสืบทอดองค์ความรู้เดิมนะครับมาจากราชสำนัก นะครับหมายถึงว่าเมื่อหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยมีการโอนย้าย ศิลปินของราชสำนักเนี่ยเรียกว่ากองมหรสพกรมวังนอกเนี่ยไว้ที่กรมศิลปากรใหม่และมีการดำริของรัฐบาลในสมัยนั้นว่าน่าจะมีการเปิดสอนวิชาชีพทางด้านศิลปะอย่างจริงจังดังในประเทศยุโรปนะฮะจริงๆการเรียนการสอนศิลปะของไทยเนี่ย มีสถาบันเดิมเนี่ยเราไม่ได้เรียนเป็นสถาบันเราเรียนตามคณะเรียนตามวังเรียนตามคณะละครนะครับเรียนตามบ้านปี่พาทย์บ้านนักดนตรีต่างๆนะครับหรือเรียนตามสำนักที่เรียนเป็นศิลปินแต่ว่าการเรียนการสอนศิลปะที่เป็นการแสดงไม่ว่าจะเป็นดนตรีนาฏศิลป์การแสดงทั่วไปมีครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่6นะครับชื่อเรียกว่าโรงเรียนพานหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับคู่มากับโรงเรียนมหาเล็กหลวงคือโรงเรียนวชิราวุธนะครับแต่ภายหลังเปลี่ยนแปลงภายหลังในสมัยรัชกาลที่7ยุบโรงเรียนพานหลวงไปนะครับแต่มาตั้งรัชกาลที่7เนี่ยท่านมารับ
ครับ
นักเรียนเข้าเรียนใหม่แต่สังกัด กองมหรสพกรมวังนอกนะครับภายหลัง 2475 เปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยก็โอนย้ายศิลปินแล้วก็นักเรียนจากกองมหรสพกรมวังนอกมาสังกัดกรมศิลปากรนะครับภายหลัง 2477 เนี่ยก็ตั้งโรงเรียนนาฏดุริยางคศาสตร์ขึ้นนะครับในปี 2477 ภายหลังเป็นโรงเรียนนาฏดุริยางคศาสตร์ก็เปลี่ยนเป็นโรงเรียนศิลปากรแผนกนาฏดุริยางคศาสตร์นะครับภายหลังอีกโรงเรียนศิลปากรก็ยกฐานะเป็นมหาลัยศิลปากรอีกนะครับโรงเรีย
อืม
นศิลปากรแผนกนาฏดุริยางคศาสตร์ก็ดึงลงมาเป็นโรงเรียนเอกเทศเรียกว่าโรงเรียน สังคีตศิลป์แล้วก็เปลี่ยนเป็นโรงเรียนนาฏศิลป์แล้วก็เปลี่ยนเป็นวิทยาลัยนาฏศิลป์นะครับกรมศิลปากรแล้วก็มาเปลี่ยนอีกเป็นวิทยาลัยนาฏศิลป์สถาบันบัณฑิตพัฒนาศิลป์นะครับและได้ขยายสาขาการเรียนทางด้านนาฏศิลป์ดนตรีเนี่ยออกไปสู่ส่วนภูมิภาคอีก12 ที่นะครับก็ได้แก่เชียงใหม่นะครับได้มาจากภาคเหนือคือเชียงใหม่สุโขทัยนะครับลงมาที่ลพบุรีที่ครูบูธอยู่นี่แหละครับลงมาอ่างทองนะครับ
ครับ
สุพรรณบุรีนะครับวิทยาลัยศิลป์ร้อยเอ็ดวิทยาลัยศิลป์กาฬสินธุ์วิทยาลัยศิลป์นครราชสีมานะครับวิทยาลัยศิลป์จันทบุรีวิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุงวิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็รวมถึงโรงเรียนช่างศิลป์หรือวิทยาลัยช่างศิลป์ด้วยเป็นสังกัดเดียวกันครับแยกเป็น2โรงเรียนครับอันนี้คือประวัติความเป็นมาคร่าวๆนะครับของวิทยาลัยนาฏศิลป์นะครับ
ครับ อืมแม่ผมนี่สัมภาษณ์ถามคำถามได้ถูกคนจริงๆ สามารถ ตอบได้อย่างครบถ้วนในระยะเวลาอันรวดเร็วโอ้ประวัติความเป็นมายาวนานมากเหมือนกันนะครับเนี่ย
ครับ ครับผม
ครับผมที่ขอถามคุณบุชเพิ่มเติมนิดนึงครับว่าคือเดิมเนี่ยจากที่เคยอะไรนะ วิทยาลัยนาฏศิลป์เนี่ยจัดการศึกษาจัดการเรียนรู้ให้กับเด็กในระดับมัธยมต้น ตั้งนะครับเป็นอันดับแรกเนี่ยจนถึงระดับปวชปวส แต่เดี๋ยวนี้นี่คือขยายมาจนถึงระดับอุดมศึกษาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมปัจจุบันไม่ใช่เพียงแค่อุดมศึกษาระดับปริญญาตรีเท่านั้นนะครับไปถึงระดับปริญญาโทปริญญาเอกเราก็เปิดแล้วใช่ไหมครับครูไก่ครับ <chuckles> ครูไก่ ก็สอนครูไก่ก็สอนระดับปริญญาเอกด้วยปริญญาโทด้วยก็
ครับนะ
ครูบุญก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรียนตั้งแต่ม.1 ยันจบปริญญาโทเลยครับ
โอ้โหโอเคแล้วมีแผนต่อปอเอกไหมครับ
ใช่ น่าจะขออีกสักปีหนึ่งครับตอนนี้งานขอทุนวิจัยไว้หลายหลายเรื่องสองเรื่องก็ว่าจะเร่งทำทุนวิจัยก่อน
โอเคครับผม
ครับผม
ครับงั้นผมขอย้ายจุดโฟกัสมายังที่ระดับ ที่ถ้าเทียบเท่ากับโรงเรียนทั่วไปคือระดับมัธยมศึกษาแล้วครับม.1
ม.1 ครับ
จนถึงม.6 อะไรประมาณนี้นะครับว่า
ครับ
วิธีการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนของวิทยาลัยนาฏศิลป์เนี่ยมีความเหมือนหรือแตกต่างจากโรงเรียนทั่วไปอย่างไรบ้างนะครับ
เดี๋ยวผมพูดก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวครูบุ๊ทไปเสริมเพราะครูบุ๊ทเขาเป็นเรียนมาด้วยแล้วจนเป็นอาจารย์นะคือวิธีการจัดการเรียนการสอนหนึ่งเราเป็นสายวิชาชีพนะครับ
ขอเชิญครูไก่ ครับ ครับ ครับผม
วิชาชีพ พอเป็นหลักสูตรวิชาชีพเนี่ยการเรียนการสอนก็เน้นในวิชาชีพมากขึ้นนะครับก็คือวิชาเกี่ยวกับดนตรีและนาฏศิลป์นะครับต้องบอกก่อนว่าวิทยาลัยนาฏศิลป์เนี่ยเราไม่ได้เปิดสาขาแค่ร้องลำลำอย่างเงี้ยเรามีหลายสาขานะฮะก็คือมีโขนนะครับโขนก็คือเด็กผู้ชายที่การแสดงโขนแล้วก็เรียนนาฏศิลป์ไทยเนี่ยเราจะให้เด็กผู้ชายเรียนโขนเด็กผู้หญิงเรียนละครนะครับแล้วก็มีวงปี่พาทย์นะครับแล้วก็มีเครื่องสายมีคีตศิลป์ก็คือการขับร้องเพลงไทยแล้วยังมีบัลเล่นะครับแล้วก็มีดนตรีสากลนะครับลูกศิษย์หลายคนที่จบบัลเล่จบดนตรีสากลก็สร้างชื่อเสียงถ้าพูดไปในแวดวงเนี่ยอย่างจักรวาลเนี่ยก็เป็นศิษย์วิทยาลัยนาฏศิลป์จนจบปริญญาตรีนะฮะคุณหนึ่งจักรวาลหรือพี่โจ้สุธีศักดิ์ภักดีเทวานะฮะครูโจ้เดอะสตาร์ครูโจ้เพลง
อ๋อ ครับ
โกลเด้นซองเนี่ย <laughs> ตอนเนี้ย
อ่าโอ้จริงเหรอเนี่ย
อย่างเงี้ยหรือว่านุ่นวรนุชพิสมัยวิไลศักดิ์อะไรเงี้ยแล้วก็เราก็มีเปิดขับร้องสากลนะครับขับร้องสากลถ้ารุ่นใหญ่ๆที่รู้จักกันก็พี่ตั๊กมยุราเนี่ยเรียนจบขับร้องสากลที่วิทยาลัยนาฏศิลป์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ
เราก็เรียน วิชาชีพเราก็เรียนหลักสูตรตามบังคับของกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็มีครบทุกวิชาแต่ว่าในวิชา นาฏศิลป์ที่เป็นหรือดนตรีหรือการขับร้องเนี่ยซึ่งเป็นวิชาเอกเนี่ยก็เป็นการเพิ่มเพราะมันเป็นวิชาชีพที่เพิ่มเนื้อหาหรือหลักสูตรที่เน้นหนักมากกว่าในวิชาสามัญครับอันนี้ก็คือการเรียนการสอนทั่วไปนะครับทีนี้มันมีแบ่งเป็นในหลักสูตรวิทยาลัยนาฏศิลป์เนี่ยจะแบ่งเป็นทั้งหมดเนี่ยอยู่ก็คือระดับพื้นฐานใช่ไหมฮะพื้นฐานตอนนี้เขาให้เปลี่ยนเป็นระดับอาชีวศึกษาก็คือม.1
ครับผม อืม
ม.2 ม.3 เนี่ยเป็นระดับปกติพอเข้าม.4 ม.5 ม.6 เดิมเราใช้ชั้นกลาง1กลาง2กลาง3ภายหลังก็เป็นอาชีวะคือปวช1ปวช2ปวช3เพราะจัดอยู่ในกลุ่มอาชีวะนะครับและอุดมศึกษาเนี่ยเราก็มีเราก็มีอยู่
ครับ อืม
อยู่สองสายถ้าเป็นนาฏศิลป์ก็คือสายที่เรียกว่าสายศิลปะศึกษากับสายศิลปะนาฏดุริยางค์ก็คือการไปเป็นศิลปินหรือการในเป็นศิลปินนะฮะส่วนในระดับอุดมศึกษาระดับสูงกว่าอุดมศึกษาก็คือระดับปริญญาโทและปริญญาเอกนะครับก็มีดนตรีกับนาฏศิลป์นะครับ
ครับผม อืม
อันนี้ก็เรียนกันยาวนานนะฮะ
อืม
ครับ
ใช่อืมครูบุชมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ครูวุฒิเลย
ครูบุชขอเสริมนิดเดียวครับคือปัจจุบันเนี้ย ต้องยอมรับว่าเด็กคือปัจจัยสำคัญที่จะทำให้องค์กรเราขับเคลื่อนไปได้เด็กบางคนคิดไวก็จะมาเรียนกับเราไวในระดับม.1
อืม
ม.2 ม.3 เด็กบางคนเพิ่งรู้ตัวอีกทีก็จะขึ้นม.4 แล้ว ก็จะมาเรียนกับเราในระดับอาชีวะบางคนรู้ตัวช้าอีกมาเรียนกับเราในระดับอุดมศึกษา ก็จะเด็กเด็กเหล่านี้ก็จะมีความกังวลว่าจะเรียนกับเราได้ไหมแต่
อืม
ไม่ต้องห่วงเลยครับเรามีหลักสูตรที่รับรองทั้งเด็กเก่าและเด็กใหม่ แล้วก็มีการจัดการองค์ความรู้มากมายที่จะรับรองก็คือปัจจุบันนี้เราต้องเปิดกว้างแต่แต่ก่อนเนี่ยจะน้อยครับที่จะรับม.4
อืม ครับผม
แล้วมารับปริญญาตรีปัจจุบันนี้คือทางสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์หรือวิทยาลัยนาฏศิลป์ทั่วประเทศเนี่ย รองรับรับรองเด็กๆเหล่านี้อยู่แล้วครับ โอเคขอเพิ่มเติมนิดเดียว
คือพูดง่ายๆก็คือว่า ไม่ว่าคุณความสนใจคุณจะเริ่มขึ้นตอนไหน หลักทางวิทยาลัยก็สามารถที่จะจัดหลักสูตรที่เหมาะสมกับช่วงวัยได้หมดเลยใช่ไหมฮะไม่มีสายเกินไป
ใช่ ใช่ ครับเป็น
ไม่มีสาย
ไม่มีสายเกินไปใช่ครับผม
อ่า
เพราะว่าส่วนใหญ่ในสังคมปัจจุบันนี่นะฮะอันนี้เสริมครูบูธว่า
ครับ
ในโรงเรียนสามัญต่างๆเนี่ยเราก็ผลิตครูนาฏศิลป์เนี่ยเข้าไปเยอะนะส่วนใหญ่ก็จบจากวิทยาลัยนาฏศิลป์หรือเครือข่ายแม้แต่จบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏหรือจบจากจุฬาลงกรณ์หรือจบจากไหนก็จะสืบทอดแล้วส่วนใหญ่เราเป็นระบบถ้าจะพูดถึงคือระบบเครือญาติ ก็หมายถึงว่า
ครับ
ทาง นาฏศิลป์เราจะเรียก ครูผู้ใหญ่ว่าพ่อแม่ภายหลังขยายออกไปสู่ถึงอะไรระดับสถาบันอื่นๆไม่ว่าจะเป็นราชภัฏหรือระดับมหาวิทยาลัยต่างๆก็เป็นสายที่สืบทอดมาจากที่เดียวกันผลปรากฏว่าและครูเราก็ผลิตออกไปสู่โรงเรียนสามัญด้วยนะและเด็กครูเราก็ไปเสริมสร้างวิชาดนตรีและศิลป์ที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติเนี่ยเด็กต่างๆในโรงเรียนสามัญเนี่ยก็คือมีความสนใจและรู้ว่าตัวเองเริ่มมีความรักแล้วแหละแต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปเรียนยังไงภายหลังก็เข้ามาเรียนได้ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์แล้วก็เปิดหลักสูตรรับที่ครูบูธบอกก็คือม.1
อืม
เนี่ยพื้นฐานรับปวช.1
ครับ
ด้วยเพราะปริญญาตรีเดิมเราไม่รับสายข้างนอกนะภายหลังเราก็ปรับหลักสูตรเพราะว่าเด็กข้างนอกมีความสามารถเทียบเท่ากับเด็กวิทยาลัยนาฏศิลป์ที่จบสายตรงมาก็รับและแม้แต่ในระดับปริญญาโทเองเนี่ยเราก็รับสาขาที่เกี่ยวข้องนะเพราะเป็นการทำวิจัยหรือระดับปริญญาเอกเนี่ยใครทำ production ใครทำเพลงที่เกี่ยวข้องด้วยเราก็ขยายออกไม่ใช่นาฏศิลป์ไทยอย่างเดียวแล้วหมายถึงการทำ production การทำวิจัยหรือทำ research เกี่ยวกับศิลปะการแสดงทั่วไปด้วยครับก็เลยเท่ากับรับ ทุกช่วงวัยได้ครับผม
ครับผมโอ้ ดีจังเลยยังไง ฟังอย่างนี้แล้วก็สบายใจเนาะว่า ศิลปะวัฒนธรรมของประเทศเนี่ยยังไงก็ได้รับการสืบสานต่อแน่นอน
ครับ
นะครับผมและอีกอันหนึงที่น่าสนใจมากเลยว่าพอใช้คำว่านาฏศิลป์เนาะอาจารย์เนาะผมก็จะนึกถึงแต่พวกอะไรนะ traditional Thai dance
ครับ
Thai art แน่นอน
อ่า
ที่มีศิลปะตะวันตกให้เรียนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ว้าวน่าสนใจมากเลย
แล้วก็งานร่วมสมัยครูบุ๊ทเนี่ยเขาเป็นเต้นแดนเซอร์ด้วยนะครับแล้วเล่นละครเวทีด้วยนะฮะนอกจากที่เรียนตัวโขนพระกับผมแล้วเนี่ยครับ
โอ้ก็คือเปิดรับหมดเลยแบบไหนเราก็เราคือศิลปะอะเนาะมันก็เป็น
ครับ ใช่ครับ ครับ
มันไม่มีเส้นแบ่งว่าอันนี้คือของใครของใครแต่ศิลปะเป็นงานศิลป์ที่เราสามารถร่วมใช้คำว่าอะไรนะร่วมชื่นชมได้หมดพร้อมกันใช่ไหมครับ
ครับ
อืม ครับผมทีนี้อยากขอทราบเส้นทางการมาเป็นคุณครูอาจารย์ในวิทยาลัยนาฏศิลป์ของแต่ละท่านครับขอเริ่มที่ครูไก่ได้ไหมครับว่า
ครับได้ครับ
มาเป็นคุณครูที่นี่ได้อย่างไรครับผม
ก็คือผมได้เรียนจบต่างจังหวัดนะฮะก็คือก็เหมือนกับเด็กทั่วไป เราเมื่อย้อนไปเมื่อ30 40 30ดีกว่าจะ40ปีก็จะไกลไป
ครับผม
ว่าเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดข่าวสารอะไรก็ไม่มีนะไม่รู้จะเรียนอะไรพูดจริงๆแต่ว่าใจชอบในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมก็ได้เรียนที่วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์มาก่อนนะครับช่วงนั้นเป็นยุคที่กำลัง
อืม
การกระจายตัวของวิทยาลัยนาฏศิลป์กำลังดังมากแล้วก็เหมือนกับเป็นแนวหน้าในเรื่องของศิลปวัฒนธรรมเนี่ยได้ไปแสดงนู่นนี่นั่นทั่วทุกประเทศเลยแล้วยุคโปงลางกำลังดังๆก็เป็นยุคบุกเบิกเลยนะครับภายหลังจบทางวิทยาลัยศิลป์กาฬสินธุ์แล้วเนี่ยต้องมาต่อปริญญาตรีเมื่อก่อนเราจบแค่อนุปริญญาแล้วก็มาสมทบเราเรียกว่าสมทบเทคโนโลยีราชมงคลก็คือมหาวิทยาลัยราชมงคลปัจจุบันที่ต้องมาเรียนกรุงเทพเท่านั้นนะครับเพราะว่าไม่มีในต่างจังหวัดไม่มีปริญญาตรีระดับนี้นะครับก็มาเรียนต่อที่วิทยาลัยศิลป์กรุงเทพนะครับปริญญาตรีพอจบปริญญาตรีก็สอบบรรจุได้เลย
อ้าว ครับ อืม ครับ
ที่วิทยาลัยศิลป์กรุงเทพนะก็สอนครูบูธเข้ามานี่นะฮะแล้วก็เรียนจบโทที่จุฬาแล้วก็ไม่มีโทต่อก็พอดีป๋าแหม่มนะครับถ้าใครรู้จักในเรื่องของศิลปะการแสดงหรือนิเทศศาสตร์นี่ก็อาจารย์สุรพลวิรุณลักษณ์เนี่ยฮะ
อืม <chuckles> ครับ
ในวงการทั้งหลายเนี่ยก็เรียกป๋าแหม่มป๋าแหม่มเนี่ยนะฮะก็เปิดหลักสูตรป.
อืม
โทที่จุฬาลงกรณ์นะครับผมก็ไปเรียนป.โทที่จุฬาลงกรณ์จริงๆเรียนกับป๋าแหม่มเนี่ยมาจนจบปริญญาเอกนะจนถึงทุกวันนี้แล้ว <laughs> ยังโดนตามล่างานอยู่ทุกวันนี้ถึงจบไปแล้วเจอเนี่ยต้องประจานมั่ง
<laughs>
อะไรมั่งไปเจอนี่นะเราก็ถือว่าเป็นบุญคุณ แล้วก็เราก็ได้นำความรู้มาเปิดหลักสูตรก็เป็นอาจารย์มาตั้งแต่ปี 2536 นะฮะ 2536 จนถึงปัจจุบันก็ประมาณ 27 ปีแล้วครับผมตอนนี้ครับ
โอเค
ใกล้เกษียณแล้วล่ะ <laughs> ครับนี่คือเส้นทางผมนะฮะ
ครับผม ครับโอ้พว
นี่คือเส้นทาง
กเรานี่สู้ไม่ได้เลยเนาะคุณบูชเนาะ <chuckles> ทีนี้ครูบูชมาสั้นๆบ้างได้ไหมครับว่าครูบูชมาได้ยังไงครับผม
ขอ สั้นๆครับก็คือขอเสริมจากอาจารย์สุรัตน์คืออาจารย์บรรจุตอน36ใช่ไหมครับ2536ผมเพิ่งเกิดได้2ขวบครับผม
ครับ
<laughs> ผมเพิ่ง2ขวบ
<chuckles> ไปแล้ว
ขออนุญาต ไม่ได้แซวครับก็คือก่อนหน้านี้ผมเรียนม.1 ตอนปี46นะครับม.1 ม.2 เนี่ยขอยอมรับความจริงต่อหน้าสื่อเลยว่าผมเรียนโขนลิงมา2ปีนะฮะ
อืม
แล้วผมย้ายมาเป็นโขนพระตอนม.3 เนื่องด้วยรูปร่างเปลี่ยนแต่ก่อนเราจะเชื่อครูครับครูชี้แนะให้ไปทางไหนเราก็จะไปเราก็จะยอมเราก็ทนเรียนลิงมา2ปีจนผมเรียนโขนพระมาเรื่อยๆจนจบปริญญาตรีนะครับ
อ่า
อ้อลืมบอกเรียนที่วิทยาลัยนาฏศิลป์นะครับที่กรุงเทพแต่ว่าเขาได้ย้ายรุ่นผมได้ย้ายไปเรียนที่ศาลายาตอนนั้นแล้วเป็นรุ่นที่2ของศาลายาเป็นม.1
กรุงเทพ
ม.2 ที่ไปอยู่ศาลายาครับผม
ครับ
เสร็จแล้วก็เรียนจนจบปริญญาตรีสาขาศิลปะ คณะศิลปศึกษาสาขานาฏศิลป์ไทยศึกษาแล้วก็จบปริญญาโท สาขานาฏศิลป์ไทยคณะศิลปะนาฏดุริยางค์ ครับผม ก็จน
โอ้โห
พอเรียนจบปริญญาตรีก็เป็นลูกจ้างที่ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ฝ่ายศิลปวัฒนธรรมก็ยังอยู่ในวงการเรียนโทไปด้วยพอจบปริญญาโทปุ๊บ
ครับ
เหมือนได้ใบ รับปริญญาแค่เดือนเดียวครับก็สอบบรรจุได้ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรี
อืม
เป็นอาจารย์ครับผมก็
อ่า ก็คือเส้นทางที่
แต่ก็ยังเป็นลูกศิษย์ของใช่ก็ยังเป็นลูกศิษย์ของครูตลอดมีอะไรก็เที่ยงคืนแล้วยังโทรหาดร.สุรัตน์เลยครับ
ครับ
งานจะส่งแล้วไม่ทันครูไก่ตื่นก่อน
อ่าอันนี้
<laughs> ยังคงแบบรบกวนตลอด
เข้าใจได้ครับครูไก่ครับเมื่อเป็นครูแล้วก็เป็นครูตลอดชีวิตนะครับผม
ครับ ใช่ครับผม
ไม่มีลาออกนะครับ
<laughs>
<laughs> โอเคครับทีนี้ผมว่าตอน ตอนนี้ผมได้ฟังเส้นทางของทั้งสองท่านแล้วก็บวกกับความรู้ที่ทั้งสองท่านให้มาเนี่ยอันนี้น่าสนใจมากๆอยากจะขอถามอีกสักคำถามหนึ่งนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับคนที่ อาจจะกำลังฟังอยู่ในตอนนี้ว่าถ้าเขาเกิดสนใจขึ้นมาไม่ว่าอาจจะมาสนใจตอนม.1 ม.4 หรือว่ามาตอนมหาวิทยาลัย แล้วเส้นทางการอาชีพของเขาเนี่ยนะครับหลังจากจบวิทยาลัยนาฏศิลป์ไปแล้วเนี่ยอาจจะถามผมที่ ไม่ค่อยทราบเกี่ยวกับ วิทยาลัยนาฏศิลป์เท่าไหร่นะผมก็จะมองได้แค่สองช่องทางใหญ่ๆก็คือไม่เป็น นักแสดง ตามศิลปะสาขาที่ตนเองจบมานั้นๆนะครับก็ กลับมาเป็นคุณครูศิลปะสอนตามโรงเรียนต่างๆหรือกลับมาที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ที่ตนเองจบมา มันมีเส้นทางอาชีพอื่นๆอะไรที่น่าสนใจที่อาจารย์พอจะแชร์และแบ่งปันให้พวกเราได้ทราบบ้างไหมครับ
ผมก่อนก็ได้กันนะฮะจริงๆเนี่ย
ครับ
ทางนาฏศิลป์ดนตรีหรือสายต่างๆเนี่ยนอกจากจะเป็นครูนะฮะก็คือการผลิตหลักของศิลปินที่จะออกไปหรือนักศึกษาที่จะออกไปแล้วเนี่ยยังมีเส้นทางอื่นๆอีกฮะนักแสดงอาชีพไม่ว่าจะเป็นด้านทีวีโทรทัศน์หรือคนอยู่เบื้องหลังก็ได้ก็เหมือนมหาลัยทั่วไปแหละฮะหรือแม้แต่
ครับผม
การทำงานอาชีพอิสระส่วนตัวนะฮะต้องยอมรับว่าวิทยาลัยนาฏศิลป์เนี่ยถึงแม้จะไม่ได้เก่งหรือมีชื่อเสียงโด่งดังเหมือนมหาลัยทั่วไปแต่เราเป็นวิชาชีพเฉพาะและมันจะมีลักษณะพิเศษของทักษะวิชานะฮะที่จะทำให้เด็กเราเนี่ยมีลักษณะคุณลักษณะเป็นเด็กพิเศษกว่าชาวบ้านเขานะฮะก็คือเด็กที่อยู่ในกรอบของศิลปวัฒนธรรมและมีบุคลิกภาพที่ดีนะถ้ายกตัวอย่างหลายๆท่านเนี่ยก็
อืม อืม
อาจจะเป็นครูมายกตัวอย่างยกตัวอย่าง พี่หนิงสายสวรรค์ขยันยิ่งก็แล้วกันเรียนมาด้วยกันเนี่ยนะ
โอ้
<laughs> ก็พี่หนิงเนี่ย ก็จากการเป็นเด็กนาฏศิลป์มาจนถึงจบจนเป็นอาจารย์เป็นครูด้วยนะวิทยาลัยศิลป์นครศรีธรรมราชแต่เปลี่ยนเส้นทางของตัวเองมาเป็นนักอ่านข่าวอย่างนี้ก็ได้ก็มีนะก็มีหลายคนนะครับรุ่นก่อนก็มีนะครับหรือทำงานเบื้องหลังเช่นทำงานที่ประกอบอาชีพเบื้องหลังเช่นครูอูแห่งแกรมมี่ต่างๆก็จบวิทยาลัยศิลป์ปริญญาตรีหรือจักรวาลหนึ่งจักรวาลเนี่ยก็เป็นนะฮะที่ทำเพลงดังๆปัจจุบันเนี่ยหนึ่งก็เคยเป็นเด็กวิทยาลัยนาฏศิลป์มาก่อนแล้วก็จบปริญญาตรีแล้วก็เป็นครูที่วิทยาลัยศิลป์ด้วยแต่เขาก็เปลี่ยนเส้นทางแล้วออกจากครูก็ไปทำในเรื่องของดนตรีแล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์ของดนตรีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะ
โอ้ ครับ อื ม อืม ครับ อา
ก็ใช้วิชาชีพที่ร่ำเรียนมานี่แหละฮะในการที่จะไปประกอบอาชีพส่วนตัวของแต่ละคนได้ก็มีเส้นทางของแต่ละคนไปนะฮะหรือก็เหมือนกับมหาลัยทั่วไปไม่ว่าจะเป็นประกอบอาชีพสจ๊วตแอร์อะไรเขาก็มีในการเรียนเสริมต่างๆนะครับหรือเนี่ยถ้าเป็นครูเนี่ยเราเป็นสามารถเป็นตั้งแต่ระดับอนุบาลมัธยมนะครับมหาวิทยาลัยจนถึงระดับอุดมศึกษาจนถึงระดับปริญญาโทปริญญาเอกนะครับอันนี้ก็เป็นสายอาชีพของเด็กที่จบวิทยาลัยศิลป์เนี่ยฮะมันก็จะหลากหลายตามประกอบอาชีพตามความถนัดหรือการใช้วิชาชีพส่วนตัวของตัวเองไปนะครับ
อืม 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 ครับผมอืม ของครูบุชมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ครูบุชเพิ่มเติมนิดนึงครับ
อืม
ส่วนตัวแล้วอย่างที่บอกแล้วก็คือว่า อาชีพที่เป็นศิลปินก็ดีหรือเป็นครูก็ดีเนี่ยคือเป็นเครื่องบ่งบอกว่าเราประสบความสำเร็จในวิชาชีพนาฏศิลป์ของเราแล้วถูกไหมครับ
อืม
แต่สิ่งที่เราได้ติดตัวไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยเนี่ยก็คือ ความกล้า
อืม
ของเราเนี่ยเป็นในวิชาชีพเนี่ยทำให้เรามีความกล้า รุ่นพี่ผมหลายๆท่านก็ทำงานนอกสายเขาก็กล้าที่จะไปสมัครเป็นพนักงาน ธนาคาร
อืม
ก็ไปเป็นจนปัจจุบันนี้เป็นถึงระดับรองผู้บริหารของธนาคารกรุงไทยสาขาหนึ่งแล้วก็ว่าได้อะครับ
อืม อืม
ก็ถือว่าเรามีความกล้าที่จะทำงานด้านใดก็ได้วันหนึ่งถ้าเรารู้สึกว่านาฏศิลป์เนี่ย เราเกิดโหเนี่ยขนาดจบไปแท้ๆจบปริญญาตรีไปแท้ๆเราก็เพิ่งรู้ว่าเราอาจจะไม่ชอบในสายนี้
อืม
ก็เปลี่ยนสายได้ตลอดเวลาเราก็สามารถมีความกล้าได้ตลอดเวลาที่ติดตัวไปนอกจากวิชาชีพ ครับผม
ครับผมก็ แสดงว่าคือจริงๆแล้วจบนาฏศิลป์ก็ทำอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละแต่เพียงแต่ว่า
ใช่
วิทยาลัยแห่งนี้ก็คือจะหล่อหลอมเราทั้งในเชิงของ ความเป็นศิลปินในการชื่นชมศิลปะต่างๆรวมไปทั้งบุคลิกภาพ ที่สามารถนำไปใช้ในการทำงานอื่นๆได้ใช่ไหมครับผม แต่ก็ในมุมของผมในฐานะครูคนหนึ่งผมสอนวิชาภาษาอังกฤษนะครับก็อยากจะ ชื่นชมคุณครูทั้งสองท่านมากๆที่ว่ามี นะมีอุดมการณ์ที่ชัดเจนมากๆนะครับในการที่จะสืบสานศิลปวัฒนธรรมในฐานะสิ่งที่ตนเองชอบและหลงใหลมาโดยตลอดรวมทั้งนอกเหนือจากการชื่นชมโดยส่วนตัวเนี่ยก็ยังนำความชื่นชมตัวเองเนี่ยไปเผยแพร่เป็นแรงบันดาลใจและก็ส่งต่อความรู้เหล่านี้ให้กับคนรุ่นต่อๆไปด้วยนะครับผมวันนี้ขอขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับได้นอกจากความรู้แล้วได้รู้สึกอิ่มใจมากๆกับประสบการณ์ การเรียนในฐานะ อาจจะเป็นตัวนักเรียนหรือเป็นตัวนักศึกษานะครับในวิทยาลัยนาฏศิลป์ก็หวังว่าคงจะมีนักเรียนมาเรียนกับคุณครูทั้งสองท่านเยอะๆนะครับแล้วก็ถ้าในโอกาสหน้ามีตอนไหนที่เกี่ยวข้องกับทางด้านนาฏศิลป์อาจจะขอเรียนเชิญครูทั้งสองท่านมาอีกสักครั้งนะครับผม
ได้ครับยินดีครับผม
ได้
ครับ
ครับยินดีครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากเลยครับคุณครูครับสวัสดีครับ
ยินดีครับ
ครับแล้ววันนี้นะครับเราก็ได้เรียนรู้เยอะเลยนะครับเกี่ยวกับประวัติทั้งประวัติความเป็นมานะครับผู้ที่เป็นศิษย์เก่าประสบความสำเร็จนะครับจากวิทยาลัยนาฏศิลป์รวมทั้งเรื่องของการจัดการเรียนรู้ของวิทยาลัยแห่งนี้นะครับว่าจริงๆแล้วก็มีลักษณะความเหมือนและความแตกต่างที่น่าสนใจจากโรงเรียนทั่วไปนะครับใครที่ได้ฟังและรู้สึกเกิดแรงบันดาลใจอยากจะไปเรียนก็สามารถลงได้เลยนะครับไม่มีสายเกินไป สำหรับวันนี้นะครับรายการถ้าถามครูนะหมดเวลาลงแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อสนับสนุนถ้าหากว่า ทุกคนสนใจที่จะรับรู้ข่าวสารจากทางรายการต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีนะครับ
อาจไม่เคยได้ถาม อาจจะยังไม่รู้ แต่ถ้าถามครูและคุณจะรู้จะเข้าใจ อาจไม่เคยได้ถาม หรืออาจจะยังไม่เห็น สิ่งที่ครูเป็นก็อยากให้คุณได้เข้าใจ